โปรแกรมลบๆ ที่เรามีอยู่ในจิตใต้สำนึก สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมมาคุยกันในวิดีโอนี้ค่ะ จิตสำนึกของเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้หลายวิธี เช่น การอ่านหนังสือ ดูวิดีโอ แต่วิธีนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนโปรแกรมในจิตใต้สำนึกได้ ยกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องเรียนรู้การเดิน เพราะตอนเด็กๆ เราได้ดาวน์โหลดโปรแกรมวิธีการเดินเข้าไปในจิตใต้สำนึกเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนวิธีการเดินในตอนนี้ก็จะค่อนข้างยาก เช่นเดียวกับความคิดที่เรามีในแง่ลบค่ะ แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถเปลี่ยนโปรแกรมที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราได้ค่ะ โดยเราสามารถแก้ไขด้วย สาม วิธี วิธีแรกก็คือการฝึกฝน วิธีที่ สอง ก็คือการนึกภาพจินตนาการ วิธีที่ สาม ก็คือการใช้ affirmation และวิธีที่ สี่ ก็คือ อี เอฟ ที tapping ค่ะ แต่ละวิธีคืออะไรแล้วใช้อย่างไรมาดูกันในวิดีโอต่อไปนะคะ